สวัสดีจ้า สวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มเด้อจ้า อ่ามื้อนี้อากาศกะบ่หนาวปานใดเนาะแดดออกแต่เช้าเลยกะสิพามาเบิงอ่าสวนมะขามเทศพันธุ์สีชมพู ของสวนแม่ลำไยเกษตรฟาร์มนะคะ เอ่อติดติดฝักแล้วค่ะ ฝักตัวเนี้ยจะเป็นฝักแรกของฤดูของมะขามเทศนะจ๊ะ เราจะปลูกไว้ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะประมาณห้าสิบต้นนะคะ ของทั้งสวนเลยจ้า เดี๋ยวสิพายางเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อว่า อ่า ผสมผสานของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้าง บนนี้ก็จะมีกล้วยจากกล้วย กล้วยก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ ก็จะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยไข่ แต่ในเนี่ยมันก็จะมีต้นมะขามเทศ แล้วก็มะฝรั่งจิมจุค่ะ แต่ที่เน้นๆปีนี้ ไฮไลท์ก็จะเป็นมะขามเทศพันธุ์สีชมพู น้องกำลังออกช่อ ช่อดอกใหญ่ๆเลยเด้อจ้า นี่ค่ะ จะติดฝัก อ่ะเนี่ยจะเริ่มติดฝักแล้ว พอเริ่มติดฝักปุ๊บ เนี่ยมีแต่ช่อใหญ่ๆเลยค่ะ ช่อใหญ่ๆเลยเด้อจ้าเด้อนี่ค่ะ ปะสิพายางเบิ้งว่า มีเยอะไหมอ่าฝั่งนี้ ก็จะเป็นก็เราก็จะปลูกคางคางสาน้ำทั้งพูดเลยจ้ะ คางสาน้ำข้าวเหนียวแดงน้ำเด้อนี่เนี่ยเนี่ย ตรงนี้จะไว้ทำพันธุ์นะคะ ข้าวเหนียวแดง พอข้าวรวงแก่สักนิดเราก็จะเดินล้อหา ล้อหาแบบเขาที่ปนไหมคะ ตรงนี้จะใช้ทำพันธุ์นี่ค่ะมะขามเทศพันธุ์สีชมพู พี่น้องกำลังออกช่อใหญ่ๆขายไม่แพงเลยจ้ะถ้าออกก้อนหม้อก็สิได้ราคาเนาะเฮ็ดเกษตรผสมผสานก็จะดีประมาณนี้แหละจ้ะ นี่เราก็จะปลูกเลาะ เลาะขางคุซาทั้งนี้ อันนี้ก็จะออกเยอะเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น ฝรั่งกิมจูจ้าเก็บขายได้ ห่อห่อไป นี่จ้ะฝรั่งกิมจู อันนี้ค่ะมะขามเทศพันธุ์สีชมพูพี่น้องมึง ออกห่วง ไม่ใช่ออกรวง <laughs> ออกอะไรนะออกช่อดอกใหญ่ๆเลยจ้าดูสิจ้า โอ้โห สวยงามมากอรชร ปีนี้ก็สิได้ขายไปพร้อมๆกันกับข้าวเหนียวแดงของเขาเด้อจ้า มะขามเทศพันธุ์สีชมพูสวนเกษตรผสมผสานลำไยเกษตรฟาร์มจ้า สวัสดีจ้า